อุสสทนรก ร้อยยี่สิบแปด ขุม อยู่รอบรอบสี่ทิศ ทิศละสี่ขุม ของมหานรกแต่ละขุม หนึ่ง ภูถนรก สัตว์นรกที่มาเกิด ได้รับทุกขเวทนา อยู่ในนรกอุจจาระเน่า โดยถูกหนอนกัดกิน ทั้งเนื้อและกระดูก ตลอดจนอวัยวะภายในทั้งหมด จนกว่าจะสิ้นกรรมชั่วของตน สอง กุกกุลละนรก สัตว์นรกที่มาเกิด ได้รับทุกขเวทนา โดยถูกเผาด้วยขี้เถ้าร้อนระอุ ร่างกายไหม้ยับย่อย ละเอียดเป็นจุณ จนกว่าจะสิ้นกรรมชั่วของตน สาม อสิปัตตวนะนรก สัตว์นรกที่มาเกิด ได้รับทุกขเวทนา จากป่าไม้ใบดาบ เช่นใบมะม่วง ซึ่งกลายเป็นหอกดาบ และมีสุนัข แร้ง คอยทรมาน ขบกัด กินเลือดเนื้อ จนกว่าจะสิ้นกรรม สี่ เวตรณีนรก สัตว์นรกที่เกิดมา ได้รับทุกขเวทนา จากน้ำเค็มแสบ ที่มีเครือหวายหนามเหล็ก ใบกีบบัวหลวงเหล็ก ตั้งอยู่กลางน้ำ ซึ่งคมเป็นกรด มีเปลวไฟลุกโชนตลอดเวลา จนกว่าจะสิ้นกรรมชั่วของตน